สวัสดีครับพบกับรายการทันเทรนลงทุนทองกับบทวิเคราะห์ราคาทองคำช่วงบ่ายกับผมธีรวัฒน์เจ้าหน้าที่ฝ่ายกลยุทธ์บริษัทออสสิริครับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ถึงทิศทางราคาทองคำครับหลังจากที่ช่วงเมื่อคืนวันศุกร์นะครับราคาทองคำก็ยังคงปรับตัวขึ้นได้ไม่มากกว่า สองพันสี่สิบ เหรียญนะครับตรงนี้ก็ทำให้ยังคงโดนแรงขายกดราคาปรับตัวย่อกลับลงมานะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันครับ
ต้อนรับตรุษจีน ปีมังกรทอง ด้วยทองคำแท่งมงคล เฮงเฮงรวยรวย ทองคำแท่งออสสิริส เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนัก ศูนย์จุดสาม กรัม ถึง สอง บาท เริ่มต้นเพียง หนึ่งพัน บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิป คลิกเลย
สำหรับราคาสมาคมการค้าทองคำนะครับตั้งแต่ช่วงเช้ามาจนถึงปัจจุบันนะครับยังไม่มีการปรับเปลี่ยนนะครับมีเพียงประกาศเพียงหนึ่งครั้งนะครับโดยราคาฝั่งขายอยู่ สามหมื่นสี่พันสามร้อย ซื้ออยู่ สามหมื่นสี่พันสี่ร้อย ส่วนราคาของทางออสสิริสนะครับฝั่งขายอยู่ สามหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบห้า ซื้ออยู่ สามหมื่นสี่พันสามร้อยหกสิบห้า ตัว spot อยู่ สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า เหรียญครับมาต่อกันที่การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญในค่ำคืนนี้นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ยังไม่มีการประกาศตัวเลขนะครับก็จะไปเริ่มมีการประกาศในช่วงวันอังคารที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับจะมีประกาศในช่วงเวลา สองทุ่มครึ่งก็จะเป็นในส่วนของดัชนีราคาผู้บริโภคพื้นฐานนะครับแล้วก็ตัวดัชนีราคาผู้บริโภคนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีส่วนให้ราคาทองคำแกว่งตัวได้อยู่เหมือนกันนะครับตรงนี้ต้องรอติดตามดูครับมากันที่ค่าเงินดอลลาร์นะครับตอนนี้อยู่ หนึ่งร้อยสี่เหรียญจุดศูนย์หนึ่งนะครับซึ่งโดยภาพรวมสำหรับตัวค่าเงินดอลลาร์นะครับในรอบหลังเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า high อะครับก็เริ่มมีการปรับต่ำลงมาเราจะเห็นได้ว่าในส่วนของโซนเนี้ยครับ เป็นโซนแรกนะครับที่ราคาขึ้นไปแล้วไม่ผ่านมีการปรับตัวแล้วรอบหลังนะครับก็พยายามดันขึ้นไปเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ก็พยายามดันขึ้นไปตรงนี้ไม่ผ่านนะครับตรงนี้ขึ้นมาแล้วไม่ผ่านก็เริ่มมีการปรับตัวลงมานะครับขึ้นไปทำ high แถวๆช่วง หนึ่งร้อยสี่เหรียญจุดสี่สองนะครับซึ่งตรงนี้เราจะเห็นได้ว่าในส่วนของ high ครับมีการเริ่มปรับต่ำลงมานะครับก็คือส่วนนี้ นะครับอ่าเริ่มปรับต่ำนะครับแต่ low เนี่ยเท่าๆกันถ้าเราตีคร่าวๆนะครับเหมือนสามเหลี่ยมถูกไหมครับอย่างเงี้ยก็ต้องรอดูครับว่าราคาจะเบรกขึ้นไปได้ไหมถ้าเบรกไม่ได้ครับตรงเนี้ยก็มองว่าอ่าถ้า break high เดิม high เนี้ยเอาง่ายๆนะครับตรงโซนเนี้ยถ้าเบรกไม่ได้นะครับขึ้นไปไม่ได้เนี่ยก็เป็นไปได้ครับที่ตัวในส่วนของตัวค่าเงินดอลลาร์เนี่ยก็เป็นไปได้ครับที่เขาจะสลับนะครับหรือย่อนะครับอ่อนค่ากลับมา test ในส่วนของกรอบโซนแนวรับได้อยู่ครับก็คือกรอบเนี้ยครับ กรอบที่เขาเบรก อ่าฟอร์มตัวนะครับแล้วก็เบรกขึ้นไปเนี่ย ตรงนี้ก็มันก็มีโอกาสลงมาครับลงมาต้องดูว่าหลุดไหมถ้าไม่หลุดก็อาจจะดีดกลับนะครับหมายถึงว่าอ่าในส่วนของ อ่าโซนเนี้ยตรงโซนแถวๆนี้หรือโซนกรอบเนี้ยครับ ลงมาหลุดไหมไม่หลุดอาจจะดีดกลับแต่ถ้าหลุดก็เป็นไปได้ครับอาจจะลงมา test ในส่วนของกรอบโซนแนวรับหรืออ่อนค่ากลับลงมาได้อยู่ครับสำหรับตัวค่าเงินดอลลาร์ครับมาต่อกันที่ค่าเงินบาทนะครับตอนนี้อยู่ สามสิบห้าจุดแปดสอง ก็เริ่มเริ่มย่อเริ่มแข็งค่าลงมานะครับหลังจากที่ขึ้นไป high สุด สามสิบห้าจุดเก้าเจ็ด ก็คือยังเบรกช่วง สามสิบหก บาทขึ้นไปไม่ได้นะครับซึ่งโดยภาพรวมสำหรับตัวค่าเงินบาทนะครับทิศทางถ้าเราดูในส่วนของตัวเทรนคร่าวๆนะครับถ้าเราตีในส่วนของ trend line เนี่ย ถ้าตีคร่าวๆนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าเขาก็จะเป็นในลักษณะของเทรนขาขึ้นหรืออ่อนค่านะครับเราจะเห็นว่า มีการปรับตัวขึ้นไปก็คือ low ยกถูกไหมครับ low ยก high ยกนะครับ อ่า high ยกตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นก็ต้องดูครับว่ามีการ จะทำ high ขึ้นไปได้มากกว่านี้หรือเปล่านะครับถ้ายังไม่ได้ก็เป็นไปได้ครับที่สำหรับในส่วนของตัวค่าเงินบาทเนี่ยก็เป็นไปได้ครับที่เขาจะ สลับ แข็งค่าหรือปรับตัวกลับลงมาก่อนครับแต่ปรับมาแล้วเนี่ยก็ต้องดูครับในส่วนของกรอบเนี่ยครับ กรอบพวกนี้ครับก็คือกรอบที่เขาสะสมแรงซื้อถูกไหมครับ ฟอร์มตัวดีดขึ้นไปลงมานะครับไม่หลุดถูกไหมครับอย่างที่ว่า low ยกก็ต้องดูครับปรับตัวลงมาแล้วหลุดไหมไม่หลุดก็มีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปแต่ดีดแล้วนะครับหรืออ่อนค่ากลับขึ้นไปแล้วเนี่ยก็ต้องดูครับว่าในส่วนของ high เดิมเลยครับก่อนหน้านี้ high ที่ผ่านมาในอดีตนะครับ ก็คือในส่วนของโซนเนี้ย ตรงโซนเนี้ยว่าเขาว่าค่าเงินบาทจะดีดกลับไปมากกว่า สามสิบหก บาทได้หรือไม่นะครับถ้าดีดกลับขึ้นไปได้มากกว่านี้ครับก็มีโอกาสที่จะอ่อนค่าต่อครับแต่ถ้ายังไม่ผ่านจริงๆนะครับโซนนี้นะครับยังไม่ผ่านก็เป็นไปได้ครับอาจจะมีการสลับแข็งค่ากลับลงมาก่อนครับในส่วนของตัวค่าเงินบาทครับสำหรับ spot ราคาทองคำนะครับตอนนี้อยู่ สองพันยี่สิบหก เหรียญนะครับเริ่มเริ่มขยับขึ้นมาเล็กน้อยนะครับซึ่งโดยภาพรวมสำหรับตัว spot ราคาทองคำตั้งแต่ช่วงท้ายสัปดาห์มาก็จะเห็นได้ว่าราคาทองคำนะครับยังปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างลำบากนะครับเราจะเห็นได้ว่าระหว่างวันเองก็ดีนะครับจะเคลื่อนไหวนะครับในกรอบโซนนี้อ่าถ้าเราตีไปก่อนนะครับตรงนี้ นะครับก็จะเป็นในโซน sideway นะครับเล็กๆนะครับในช่วงระหว่างวันเนี่ย แล้วก็คือพูดง่ายคือไม่มีโอกาสที่จะดันมากกว่า สองพันสามสิบห้า หรือ สองพันสี่สิบ เหรียญนะครับฟอร์มตัวขึ้นไปเนี่ยคือดันไม่ได้นะครับก็คือดันตรงนี้ไม่ได้ก็เลยทำให้ราคาเนี่ยเริ่มโดนกดนะครับก็เดินโดนโดนกดนะครับตั้งแต่ช่วงคืนนะครับโดนกดลงมาแต่ก็สวิงนะครับมีการดีดมาเราจะเห็นได้ว่าในส่วนของแท่งเทียนตรงเนี้ย อ่าเราก็จะเห็นได้ว่าอ่าทิ้งไส้ยาวเลยก็คือเหมือนว่าคือมีแรงซื้อดันขึ้นไปแล้วอะครับดันขึ้นมาแล้วแต่ก็โดนแรงขายกดราคาปรับตัวกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือยังไม่สามารถที่จะเบรกมากกว่า สองพันสี่สิบ เหรียญขึ้นไปตรงนี้ก็เลยโดนกดราคาปรับตัวกลับลงมานะครับซึ่งตรงนี้ก็เลยทำให้ทิศทางราคาทองคำเนี่ยมองว่า ราคาเนี่ยยังขึ้นอ่ายัง อ่าขึ้นหรือค่อนข้างขึ้นได้ค่อนข้างลำบากเราจะเห็นได้ว่าอ่าตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์มาเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยพยายามดันขึ้นมาเนี่ยครับก่อนหน้าเองก็ดีเนี่ยแถวๆเนี้ย ถ้าเราย้อนกลับไปดูอ่ากลับไปดูรายหนึ่งชั่วโมงอีก อ่าสักนิดหนึ่งครับก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า ราคาครับ หลังจากที่ปรับลงมาเนี่ยก็พยายามดันขึ้นไปนะครับ พยายามดันขึ้นมานะครับพยายามดันขึ้นมาก็ไม่ผ่านจนล่าสุดเนี่ยขึ้นมาก็ไม่ผ่าน นะครับ และนะครับตรงนี้ก็เลยทำให้ราคาทองคำเนี่ยมันก็เลยมีภาพว่าอ่า ค่อนข้างขึ้นได้ค่อนข้างลำบากแล้วก็ยังมีโอกาสที่จะปรับฐานลงมาได้อยู่แต่จะเห็นได้ว่าเมื่อมีการปรับลงมาเนี่ยราคาก็ยังยืนได้นะครับในส่วนของกรอบแนวรับ อ่าก็ยังยืนได้อยู่ นะครับดังนั้นเนี่ยสำหรับท่านผู้ฟังที่ ต้องบอกอย่างนี้ครับคือเอาโดยรวมจริงๆนะครับก็คือ ยังวิ่งอยู่ในกรอบไซด์เวย์ครับถ้าเรามองภาพกว้างๆเลยนะครับถ้าเราตีเทนเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเนี่ยถ้าตีไปเลยนะ เนี่ยครับ ตรงนี้อ่ะเราก็จะเห็นได้ว่าเนี่ย เคลื่อนไหว กรอบไซด์เวย์ คือยังไม่เบรก ขึ้นหรือเบรกลงมาอย่างเงี้ยครับก็คือยังอยู่ในกรอบเดิมๆเลยครับ อ่ามีเปลี่ยนก็แค่ในส่วนของตัวค่าเงินบาทที่ยังคงอ่อนค่าอยู่แต่ในในคลิปนี้ครับที่อธิบายไปในส่วนของค่าเงินเนี่ยก็ลุ้นที่ว่าจะปรับแข็งค่ามาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับลุ้นว่าเผื่อถ้าย่อลงไปเนี่ยแล้วราคาเนี่ย ค่าเงินบาทยังปรับไม่เยอะเนี่ย ลงมาแล้วสปอตแล้วค่าเงินบาทเนี่ยปรับอ่อนไม่เยอะอย่างเงี้ยครับก็ลุ้นที่ลุ้นในส่วนของราคาที่จะปรับถูกลงครับ แต่สำหรับท่านผู้ฟังที่เล่นรอบนะครับใครที่ถือซื้อไว้แล้วก่อนหน้านี้อาจจะซื้อไว้แล้วลงมาเนี่ยซื้อไว้แล้วซื้อไว้แล้วดังนั้นเหมือนเดิมครับอีกเช่นเคยราคาขยับขึ้นมาแล้วเนี่ยด้วยความที่ว่ามันขึ้นค่าขึ้นเนี่ยไอ้ทางขึ้นเนี่ยค่อนข้างลำบากเขาขึ้นมาแล้วมันก็ไม่ผ่านเนี่ยครับมันไม่ผ่านก็ลุ้นว่าถ้าสามารถปรับขึ้นมาได้เนี่ยสองอ่า สองพันสามสิบห้าเหรียญ สามหมื่นสี่พันห้าร้อยนะครับ สองพันสี่สิบห้าเหรียญ สามหมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบ ตรงนี้ก็ยังคงแนะนำให้แบ่งขายหรือทยอยขายทำกำไรก่อนครับ นะครับถ้ามันขึ้นมาได้แต่ในทางกลับกันขึ้นมาแล้วไม่ผ่านก็มีโอกาสที่จะย่อกลับมาแต่ย่อมาแล้วเนี่ยสำหรับใครที่อ่ะขายไปแล้วและหรือคนที่ยังไม่ได้ซื้อเลยแล้วจะรอซื้ออยู่ครับอีกเช่นเคยครับเหมือนเดิมครับ อ่าที่ให้ดูเมื่อสักครู่นี้ก็คือราคายังวิ่งในกรอบเนี่ยครับ เนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าราคาลงมาไม่หลุดดีดถูกไหมครับลงมาไม่หลุดดีดกลับนี่ก็เหมือนเหมือนกันลงมาไม่หลุดดีดกลับ นะครับดังนั้นก็ยังให้น้ำหนักตรงนี้ครับว่าถ้าลงมาแล้วยังไม่หลุดต่ำกว่า สองพัน ห้า สองพันห้า เหรียญนะครับสำหรับท่านผู้ฟังที่เล่นรอบและรับความเสี่ยงได้จุดในการเข้าซื้อ นะครับ สามหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบ นะครับกับ สองพันสิบห้า เหรียญแล้วก็ สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย กับ สองพัน กับห้าเหรียญนะครับเป็นจุดในการเข้าซื้อนะครับแต่ถ้าใครเล่นระยะกลางๆถึงยาวอาจจะมองว่าเอ๊ะทำไมนานนะครับอาจจะรอนานเลยเพราะว่าราคาไม่ยอมหลุดนะครับ สองพัน เหรียญลงมานะครับก็ยังมองเหมือนเดิมครับว่าถ้า ยังไม่อยากซื้อโซนแถวๆนี้ครับถ้าหากยังมองว่าราคายังแพงอยู่และไม่อยากรับความเสี่ยงเพราะราคาก็บอกต้องบอกว่าด้วยความที่ทางขึ้นยังลำบากยังดันขึ้นไปไม่ได้เนี่ย ภาพของการปรับฐานมันก็ยังมีอยู่นะครับไม่ใช่ว่าไม่มีเพราะว่าต้องดูว่าหลุดจากแนวรับที่ผมว่าหรือเปล่านะครับตรงเนี้ยมันก็มีโอกาสหลุดลงมาได้อยู่เหมือนกันถ้าหลุดลงมาอ่ะตรงนั้นค่อยไปพิจารณาตั้งแต่ช่วง สองพัน เหรียญลงมาจนถึงเนี่ยครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เหรียญ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหรียญว่าหลุดไหมเพราะมันเป็นกรอบเดิมเหมือนอีกเช่นเคยครับเป็นกรอบเนี้ยครับ ที่ราคาสะสมแรงซื้อแล้วดีดกลับขึ้นไปตรงนี้มันยังยืนเหนือโซนพวกนี้ได้แต่ถ้ามีการหลุดลงมาตรงนั้นค่อยไปพิจารณาว่าอ่ะเก็บช่วงสอง อ่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหรียญไหมหรือจะรอต่ำกว่านั้นอันนี้ต้องรอดูครับว่าจะมีหลุดต่ำกว่านั้นหรือเปล่านะครับแต่สำหรับใครที่รับความเสี่ยงเล่นรอบระยะสั้นๆเนี่ยครับถ้าหลุดนะครับต่ำกว่า สองพัน เหรียญตรงนี้ต้องเลือกในการตัดขาดทุนออกไปก่อนนะครับดังนั้นนะครับสรุปสำหรับทิศทางราคาทองคำนะครับหลังจากที่ช่วงท้ายสัปดาห์มาราคาทองคำนะครับก็ยังมองว่ายังทางขึ้นเนี่ยยังลำบากลุ้นต้องดูครับว่าจะเบรกช่วง สองพันสามสิบห้า เหรียญ สองพันสี่สิบห้า เหรียญไปได้ไหมถ้าเบรกได้มีโอกาสขึ้นต่อครับและในทางกลับกันถ้ายังขึ้นไปไม่ได้มีการย่อกลับลงมาก็ลุ้นว่าถ้ายังยืนช่วงแนวรับได้ก็ลุ้นที่จะดีดกลับขึ้นไปครับแล้วก็ก่อนจบกันไปสำหรับคลิปวิเคราะห์ราคาทองคำในช่วงบ่ายครับตรงนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกันไว้นะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปวิเคราะห์ราคาทองคำทั้งช่วงเช้าและช่วงบ่ายครับสวัสดีครับ
ซื้อขายทองคำออนไลน์กับออสสิริส สแกนเลยครับ